ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง วันนี้เรื่องเจ้านายเพย์บอยยอดรัก อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ บทที่ 3 ไปต่อหรือพอแค่นี้ ปานฟ้ามองอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่ว่าจะกระพริบตากี่ครั้ง สิ่งที่เห็นตรงหน้าก็คือความจริง หัวหน้าช่างคือคุณริชาร์ด แม้เธอจะไม่เคยเห็นหน้าตาของคุณริชาร์ดว่าเป็นอย่างไร แต่เธอเชื่อในสิ่งที่ได้ยินจากหญิงสาวแสนสวยที่เอ่ยเรียกชื่อเขา เสร็จแล้วก็ไปสิ ยืนมองอยู่ได้ ไม่มีมารยาท เจสสิก้ามองเหยียดในขณะที่เกาะแขนริชาร์ดเอาไว้แน่น ปานฟ้ารีบก้มลงไปเก็บเครื่องมือใส่กระเป๋า เธอยืนขึ้นอีกครั้ง โดยที่สายตายังคงจับจ้องอยู่กับคนที่หญิงสาวคิดว่าเป็นหัวหน้าช่าง ซึ่งเขาก็มองเธออยู่ด้วยเช่นกัน นั่นทำให้เจสสิก้าไม่พอใจ ทั้งที่ยืนอยู่ข้างเธอ แต่มองยายช่างแสนเชยไม่วางตา แองเจิลรีบเดินออกมาจากครัว และพยายามเลี่ยงมองทางอื่นเมื่อเดินผ่านริก แต่เขาดันคว้าข้อมือของเธอเอาไว้ ทำให้หญิงสาวตกใจ ทิ้งกระเป๋าเครื่องมือ หล่นพื้น จนอุปกรณ์กระจัดกระจายไปหมด ซุ่มซ่ามจริง ริกคะ มายืนตรงนี้ดีกว่าค่ะ เจสสิก้าพยายามลากแขนริชาร์ดไปที่เก้าอี้โซฟา แต่เขาไม่สนใจและแกะมือของเธอออก จากนั้นนั่งลงช่วยปานฟ้าเก็บอุปกรณ์อย่างไม่ถือตัว ฉันช่วยนะคะ หญิงสาวแสนสวยที่มีน้ำเสียงอ่อนหวาน เอ่ยปากช่วย และก้มลงเก็บอุปกรณ์ยื่นให้ปานฟ้า หล่อนส่งรอยยิ้มหวานให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ คุณ แอนนิต้าค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแอนนิต้า เดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่านะคะ เกรงใจค่ะ ปานฟ้ารู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจ เพราะแอนนิต้าเป็นคนเดียวในห้องที่ดูเป็นมิตรมากที่สุด หล่อนยิ้มแทนคำตอบ และช่วยเธอเอื้อมหยิบอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ที่กระจายไปในซอกโซฟา แองเจิลพยายามรีบเก็บเพราะอยากรีบไปให้เร็วที่สุด โดยไม่ได้สนใจริกที่เอาแต่มองในขณะที่ช่วยเก็บของให้ เธอรู้สึกสับสน และต้องการคิดอะไรเงียบๆคนเดียว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ ปานฟ้ารีบก้มหน้าก้มตาออกไปอย่างรวดเร็ว ความคิดหลายอย่างประดังประเดจับต้นชนปลายไม่ถูก เธอรู้แค่ว่าปล่อยไก่ไปหลายสิบตัว ที่คิดว่าคุณริชาร์ดเป็นหัวหน้าช่าง แถมยังอาจหาญไปจีบเขาอีก โอ๊ย แล้วแบบนี้เธอจะกล้ามองหน้าเขาได้อย่างไร ริกไม่ทักท้วงเลยสักนิด ปล่อยให้เธอคิดเองเออเองไปเรื่อย คิดแล้วน่าอายชะมัดเลย เธอรู้สึกขายหน้าแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คิดซ้ำๆวนเวียนจนกลับมาถึงแผนกช่าง มาพอดีเลยนางหนู มามา วันเกิดไอ้จอร์จมัน เลี้ยงเหล้าไม่อั้น กับแกล้มเพียบ ลุงผู้อาวุโสที่สุดในแผนก เอ่ยปากชวนพร้อมกวักมือเรียกปานฟ้าให้มาร่วมวงด้วย ไม่ผิดกฎเหรอคะลุง ยังเวลางานอยู่เลยนะ โอ้ย ทำงานไม่ดูเวลาบ้างเลยเหรอ นี่มันเลิกงานแล้ว อีกอย่างหัวหน้าก็อนุญาตแล้วด้วย เต็มที่กันเลยคืนนี้ หัวหน้าไหนล่ะคะลุง เอ๊ะ นางหนูนี่ถามแปลก ก็คุณริชาร์ดไง เป็นทั้งหัวหน้า เป็นบอส เป็นเจ้าของเรือ เป็นทุกอย่างนั่นแหละ คุณริชาร์ดเป็นคนดีมีน้ำใจกับพนักงานทุกคน เพิ่งเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งตอนนี้เอง ว่าทำไมทุกคนเรียกหัวหน้าหัวหน้า เพราะเขาเป็นทุกอย่างนี้เอง จะว่าไปในตอนแรกที่เขามาแนะนำตัว เป็นเธอเองที่ฟังไม่ทันจบ แต่ทึกทักเอาเองว่าคุณริชาร์ดคือหัวหน้าช่าง ส่วนเขาก็ไม่แก้ต่างให้ตัวเอง เพราะทุกคนในแผนกเรียกเขาว่าหัวหน้า นั่นสินะ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Happy Birthday นะจอร์จมีความสุขมากๆ ปานฟ้าเริ่มคุ้นเคยกับช่างชายที่ทำงานด้วย ทุกคนเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง และทุกคนต่างก็เอ็นดูปานฟ้า เพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวในแผนก แองเจิลเดินเข้าไปร่วมวง แล้วหยิบแก้วมาเทเบียร์ยกขึ้นชนด้วย ขอบคุณนะแองเจิล จอร์จอายุมากกว่าเธอ5 ปี และเขามีครอบครัวแล้ว มีลูกสาว1 คนอยู่ในวัยอนุบาล เขาตัดสินใจมาทำงานบนเรือเพราะว่าเงินดี แม้จะอยู่ห่างครอบครัวไปบ้าง แต่ก็คอยคุยกับลูกสาวและภรรยาของเขาทุกวัน ซึ่งอีกหลายคนก็มีครอบครัวแล้วไม่ต่างจากจอร์จ ปกติแล้วปานฟ้าไม่ใช่สายดื่ม แทบจะไม่แตะต้องของมึนเมาเลยด้วยซ้ำ แต่วันนี้เธอรู้สึกสับสนในความคิดไปหมด เลยขอดื่มสักหน่อย เพื่อจะลืมความโก๊ะของตัวเอง ยิ่งดึกก็ยิ่งคึกครื้น เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย แต่ละคนเลยเล่าเรื่องต่างๆ การผจญภัยในชีวิต แบ่งปันเรื่องราวให้ได้ฟังกัน แองเจิลดื่มไปฟังไปจนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเมาแล้ว ไม่ไหวแล้วขอตัวก่อนแล้วกันนะคะเริ่มเมาแล้วค่ะ เดินไหวไหมนางหนูเดี๋ยวให้คนไปส่งไหม สบายลุงเดินได้เดินได้ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เจอกันพวก ปานฟ้าโบกมือลาแล้วเดินเซเซออกมาจากแผนก เธอไม่ใช่แค่จะเมาแต่เธอเมาแล้วแน่ๆ มองอะไรก็ลายตาไปหมด ขนาดนาฬิกาบนข้อมือยังเป็นวงวงมองไม่รู้เลยว่ากี่โมงแล้ว จำได้ว่าตัวเองดื่มไปไม่เท่าไหร่แต่ทำไมถึงเมาได้ขนาดนี้ ทางเดินเริ่มบิดเบี้ยวและโคลงเคลงจนหญิงสาวเดินต่อไปไม่ไหว แองเจิลนั่งลงพิงกำแพงที่ไหนสักแห่ง หนังตาหนักอึ้งเลยเลือกที่จะปิดตาลง รู้สึกว่ารอบตัวหมุนวนไปหมดและสติของเธอก็เลือนลางเกินกว่าจะรับรู้ใดๆ แม้กระทั่งถูกอุ้มยังไม่รู้เลย ริชาร์ดเห็นตั้งแต่เธอเดินโซนเซไปตามทาง กระทั่งนั่งลงแล้วหลับไปอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นข้อดีที่เมาแล้วหลับดีกว่าเธอเมาแล้วอาละวาด เขาคงยากจะรับมือ ความจริงริกเห็นตั้งแต่เธออยู่ในปาร์ตี้เล็กๆที่แผนก เขายืนมองเงียบๆไม่ได้เข้าไปร่วมวง เฝ้ามองจนกระทั่งเธอขอตัวเดินออกมา ตอนแรกกะว่าจะพาไปส่งที่ห้องแต่ดูจากสภาพเธอแล้วเขาพาไปที่ห้องของเขาง่ายกว่า ริชาร์ดอุ้มคนเมาผ่านทางลัดขึ้นมายังห้องพักของเขา ขนาดห้องกินพื้นที่เกือบทั้งชั้นแต่ก็ยังเลือกที่จะวางเธอลงบนเตียงนอนของตนเอง อาจเพราะเห็นว่าเธอเมามาก การนอนบนพื้นที่กว้างๆจะทำให้สบายมากกว่า แองเจิลยังคงหลับไม่รู้ตัวแต่เธอกลิ้งไปมาดึงรั้งเสื้อผ้าอย่างรำคาญใจ ริกถอนหายใจออกมาไม่ใช่ว่าเขารำคาญแต่ชายหนุ่มไม่ชอบรับมือกับคนเมา ในขณะที่ปานฟ้าเริ่มรั้งเสื้อขึ้น เพราะเธอร้อนและไม่สบายตัว อุณหภูมิ 18 องศาภายในห้องไม่อาจทำให้หญิงสาวหนาวสะท้านได้เลย ริชาร์ดรีบเข้ามาจับตัวเธอไว้ก่อนที่เสื้อยืดตัวน้อยจะหลุดพ้นออกจากตัว เขากดตัวเธอลงกับที่นอนต่อสู้กับการต่อต้านของคนตัวเล็กที่เมาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว อยู่นิ่งๆได้ไหม ปล่อยมันร้อนไม่เอาเสื้อ ปานฟ้าบ่นรำคาญทั้งที่ยังหลับตาอยู่ อันที่จริงเธอยังไม่ค่อยมีสติมากนัก การกระทำมาจากความรู้สึกภายในที่ไม่ใช่สมอง เกิดการต่อสู้เล็กๆบนเตียงนอนริกพยายามทำให้เธอนอนส่วนปานฟ้าก็เอาแต่ต่อต้านยิ่งขยับมากเท่าไหร่หญิงสาวก็เวียนหัวมากขึ้นเท่านั้น จนเธอรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมาทั้งปวดหัวและภายในท้องมันตีรวนไปหมด อย่านะอย่าอ้วกตรงนี้ อุ๊บ ฉันจะอ้วก ฮึบเข้าไปคุณอ้วกตรงนี้ไม่ได้ทนไว้ก่อน อุ๊บ มันจะอ้วก ริกรีบอุ้มปานฟ้าวิ่งไปที่ห้องน้ำเพราะเขายังไม่อยากให้ที่นอนเลอะเทอะ ด้วยความไวแสง เมื่อไปถึงห้องน้ำเขาก็พาปานฟ้าไปที่ชักโครกเพื่อให้เธออ้วกออกมา แองเจิลรู้สึกได้ปลดปล่อยแต่เธอยังอึดอัดเลยจัดการถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่ชุดชั้นใน ริชาร์ดพยายามไม่มองแล้วอุ้มเธอออกมาจากห้องน้ำ แล้วเดินกลับเข้าไปอีกครั้งพร้อมผ้าชุบน้ำหมาดๆเขาเช็ดใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา คนเมานิ่วหน้าเมื่อโดนความเย็นประทะ ริกคิดว่าการเช็ดหน้าและเช็ดร่างกายจะทำให้หญิงสาวสบายตัวมากขึ้น เป็นการยากมากที่จะไม่รู้สึกอะไรกับร่างเปลือยเปล่าที่ขาวนวลตา สัมผัสได้ถึงความนุ่มนิ่มผ่านผ้าหมาดน้ำผืนน้อย ริชาร์ดไม่ได้จับจ้วงเธอเกินกว่าเช็ดแขนเช็ดตัวและเช็ดขา หลายครั้งที่ลอบกลืนน้ำลาย เมื่อเห็นความอวบใหญ่ที่เกินมาตรฐาน ปกติแองเจิลมักจะใส่เสื้อยืดธรรมดาไม่ได้รัดสัดส่วน เซอร์ไพรส์มากที่ได้เห็นว่าเธออึมสะบึ้มกว่าที่คิด ก่อนที่เขาจะเตลิดใจไปกับลายลูกไม้สุดเซ็กซี่สองชิ้นจิ๋วบนตัวหญิงสาว ริชาร์ดกางผ้าห่มขึ้นคลุมร่างกายอ่อนแอนเพราะกลัวว่าเธอจะหนาว ปานฟ้ายังคงหลับไม่รู้ตัว นอนสบายอยู่บนเตียงของเขา เป็นเพราะเธอเมาเลยขาดสติในการระมัดระวังตัว เขาเลยเดินไปอีกฝั่งเพื่อหยิบหมอนไปนอนที่อื่นขืนนอนบนเตียงเดียวกันเขาคงหลับได้ไม่เต็มตาแน่ ในจังหวะที่บอสหนุ่มกำลังหยิบหมอน นิ้วมือเล็กๆก็คว้าข้อแขนของเขาเอาไว้ แองเจิลยึดแขนเอาไว้แล้วดึงตัวเองเข้าหาเธอเกาะไว้แน่นยิ่งกว่าตุ๊กแกเกาะ ริชาร์ดพยายามแงะวงแขนของหญิงสาวออก แต่ยิ่งทำให้เธอเกาะแน่นมากยิ่งขึ้น จนทรวงอกของเธอขึ้นมาเกยอยู่บนท่อนแขนของเขา ริชาร์ดวางหมอนไว้ที่เดิมและตัดสินใจขึ้นไปนอนบนเตียง ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูก พอเขาสอดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่ม แองเจิลก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ จนแทบจะขึ้นมานอนอยู่บนตัวของเขาอยู่แล้ว เนื้อตัวที่ปราศจากเสื้อผ้าความนุ่มนิ่มของผิวกายที่สัมผัส ปลุกให้เขาตื่นตัวได้ง่ายๆโดยที่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ อันตรายอันตรายมาก ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้อายุ 33 ปี เขาไม่เคยรับมือคนเมามาก่อนเลยทำตัวไม่ถูก อาจเหมือนเรื่องตลกที่หนุ่มฮอตแบบเขาผ่านผู้หญิงมามากกว่าร้อย แต่รับมือกับผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังเมาไม่ได้ ตอนนี้เลยนอนตัวแข็งปล่อยให้แองเจิลกอดกายจนหนำใจ ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เธอกำลังฝันอะไรอยู่ รู้แค่ว่าเธอกอดเขาไว้แน่นมากๆ แถมมือน้อยๆยังลูบไล้ตัวเขาไม่หยุด ในสภาพแบบนี้ ใครจะไปหลับลงได้ สบายจัง แองเจิลพูดออกมาอย่างคนละเมอ ก็น่าล่ะ จะไม่สบายได้อย่างไร ในเมื่อตัวเธอเกินกว่าครึ่ง เกยอยู่บนร่างกายเขาแบบนี้ ถ้าไม่ติดตรงที่ว่าไม่ชอบทำอะไรคนเมา อย่าคนตัวเล็กไม่รอดมือเขาแน่ เมาแล้วยั่วยวนชะมัด มือเล็กๆของเธอนั้นยังไม่หยุดลูบ และเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ จนชายหนุ่มต้องจับมือของเธอไว้ ไม่ให้ลุกล้ำลูกชายที่กำลังตื่นเต็มตัว บ้าชิบ เขาไม่ได้ว่าเธอ แต่ว่าตัวเอง ที่ดันตื่นตัวกับแองเจิล จะลุกไปสงบเจ้าโลกที่กำลังผงาดก็ไม่ได้ เพราะคนตัวเล็กกอดแน่นแงะไม่ออก และมันคงเป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างมาก เมื่อมีสาวสวยนอนอยู่ข้างๆ แต่เขาดันต้องช่วยตัวเอง น่าอายเกินไป รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ริชาร์ดทำอะไรไม่ได้ เลยนอนแข็งเป็นหินอยู่อย่างนั้น พยายามสงบใจไม่มองเรือนร่างขาวผ่อง ที่ชนฟัดไปทุกสัดส่วน อยากจะขย้ำให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่เขายังมีสติมากพอที่จะไม่ทำเรื่องแบบนั้น ในขณะที่แองเจิลไม่รู้เลยว่ากำลังทำให้ใครคนหนึ่งเดือดร้อนอย่างหนัก หาที่ระบายไม่ได้ หญิงสาวกำลังเคลิบเคลิ้มไปกับความฝันที่มีตุ๊กตาพี่หมีตัวใหญ่และอบอุ่น ยิ่งกอดก็ยิ่งอุ่น และพี่หมีตัวนี้กอดตอบเธอได้ด้วย ตั้งแต่เล็กจนโต ปานฟ้าไม่เคยมีโอกาส ได้มีตุ๊กตาตัวใหญ่ๆไว้นอนกอดเลย ครอบครัวของเธอไม่ได้ยากจน แต่ก็ไม่ได้เข้าขั้นร่ำรวย เธอมักจะเลือกตุ๊กตาตัวเล็กเพื่อเป็นการประหยัดเงิน ไม่อยากให้บิดาและมารดาลำบากใจเวลาซื้อของเล่นให้ มันคงเป็นเหมือนปมในใจที่เธออยากได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆ ด้วยความเมาไม่ได้สติ จิตใต้สำนึกจึงดึงความปรารถนาส่วนลึกของหญิงสาวขึ้นมา ปานฟ้ารู้สึกมีความสุขกับตุ๊กตาพี่หมีจนไม่อยากลืมตาตื่น รู้สึกดีจนไม่อยากตื่น ปานฟ้ารู้สึกสบาย ที่นอนก็อันเดิมแต่ทำไมรู้สึกต่างออกไป มันมีความแข็งแต่ก็อ่อนนุ่มเหมือนผิวหนังมนุษย์ แถมยังอบอุ่นอีกด้วยผ้าห่มที่ห่มอยู่ทุกวัน ไม่รู้สึกว่าเคยอุ่นแบบนี้มาก่อนเหมือนอ้อมกอดของใครสักคน มันดีมากๆยิ่งลูบก็ยิ่งเพลิน แล้วดูสิ ที่นอนของเธอหายใจได้ด้วย เดี๋ยวนะ ที่นอนที่ไหนจะหายใจได้ ปานฟ้าค่อยๆลืมตาขึ้นปรับโฟกัสสายตาเพื่อมองสิ่งแวดล้อมรอบตัว แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านหน้าต่างทำให้รู้สึกแสบตาจนต้องหรี่ลง แต่พอเริ่มปรับสายตาได้ก็เห็นว่าตัวเองกำลังอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ห้องของเธอไม่มีวิวสวยที่ลืมหายใจขนาดนี้แน่ๆ แองเจิลมองลอดผ่านผ้าม่านบางออกไปข้างนอก เห็นริมระเบียงกว้างที่มีฉากหน้าเป็นทะเลสีครามใส กว้างสุดลูกหูลูกตา ตื่นแล้วเหรอ แองเจิลตกใจรีบหันมองทางต้นเสียง ไม่จริงน่ะนี่มันคุณริชาร์ด แล้วทำไมใบหน้าเขาอยู่ใกล้ขนาดนี้ล่ะ หญิงสาวกระพริบตาปริบๆเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นของจริงไม่ใช่แค่ใบหน้าของชายหนุ่มที่ห่างอยู่ไม่กี่เซนตอนนี้เธอยังอยู่บนร่างกายของเขาด้วย ว้ายค่ะขอโทษค่ะ ปานฟ้าเด้งตัวลุกขึ้นอัตโนมัติ แต่พอลุกเร็วเกินไปอีกทั้งสภาวะหลังตื่นจากความมึนเมาทำให้เธอรู้สึกปวดหัวอย่างหนักเหมือนบ้านกำลังหมุน แองเจิลก้มหน้ายกมือขึ้นกุมศีรษะ เพียงเพราะอยากให้อาการที่เกิดขึ้นเบาบางลง แต่พอลืมตาขึ้นก็ตกใจหนักกว่าเดิมไปอีกพอเพิ่งเห็นว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่โป๊มาก คุณนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ตอนนี้ปานฟ้าตื่นเต็มตาและหายจากอาการเมาค้างเสียสนิท รีบหยิบผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างกายเอาไว้ ยิ่งคิดก็ยิ่งอายนอกจากนอนแก้ผ้าแล้วยังกอดก่ายเขาอีกด้วย แองเจิลพยายามนึกย้อนความทรงจำก่อนหน้านี้ว่าเธอเผลอทำอะไรน่าอายลงไปบ้าง จู่ๆหลังจากเดินออกมา นึกได้แค่เพียงว่าหลังจากเดินออกมาแล้วเธอก็สติดับวูบลง มารู้ตัวอีกทีก็ตอนตื่น สั้นๆเลยนะคุณเมาอยู่กลางทางผมพาคุณเข้ามาในนี้คุณจะอ้วกใส่ที่นอนผมพาคุณไปห้องน้ำแล้วก็พาคุณกลับมานอน สั้นๆกระชับได้ใจความแต่ทำให้เธอหน้าชาด้วยความอาย แองเจิลรอฟังให้เขาพูดต่อ แต่ริก นอนจ้องเธอนิ่งๆหน้าตาไม่บ่งบอกความรู้สึกใดๆแค่นี้เหรอคะ คุณเกาะผมไม่ปล่อยนอนกอดก่ายเหมือนผมเป็นหมอนข้างของคุณ อย่าบอกนะคะว่าฉันกับคุณ อะไร ฉันกับคุณ แบบว่า ริชาร์ดรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร แต่ท่าทางเขินอายของปานฟ้าทำให้เขาอยากแกล้ง ชายหนุ่มหยัดตัวลุกขึ้นนั่ง เผยกล้ามมัดที่ท้องให้เห็นเต็มเต็มตา แองเจิลไม่อาจละสายตาได้เลย เขาเซ็กซี่เป็นบ้า เห็นแล้วกลืนน้ำลายลงคอแบบไม่รู้ตัว ก็แบบ จึ๊กจึ๊กกันนะคะ ปานฟ้าทำท่าประกอบด้วยการเอานิ้วมือมาชนกัน เพื่อให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ต้องการอธิบายมากขึ้น ทำไปก็เขินไป ทำไมเขาถึงเข้าใจอะไรยากแบบนี้นะ อ๋อ เรื่องนั้น ริชาร์ดแทบกั้นขำเอาไว้ไม่อยู่ เมื่อได้ยินคำอธิบายและเห็นท่าทางของเธอ ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอก แต่ถ้าคุณยังนอนอยู่ในสภาพนี้ ผมเกรงว่าเรื่องจึกๆของคุณอาจเกิดขึ้น ขอบคุณที่รับฟังรับชม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ